อีกพื้นที่หนึ่งครับจังหวัดยโสธรขับเคลื่อน Soft power เชิงวัฒนธรรม เปิดเส้นทางสายมูไหว้พระเก้าวัดหนึ่งวันนำพลังศรัทธาเสริมการท่องเที่ยว นายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรได้จุดประกายแนวคิดในการขับเคลื่อน Soft power เชิงวัฒนธรรมนำทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิมมาสร้างมูลค่าใหม่ผ่านโครงการสื่อสัญจรไหว้พระยโสธรเก้าวัดในหนึ่งมือนำตัวแทนสื่อมวลชนหลายๆแขนงร่วมกว่า สามสิบ คนเฮ็ดกิจกรรมเพื่อเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้เห็นถึงวัดที่มีความสวยงาม มีประวัติความเป็นมาและกระโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแห่ง
ค่ะ
เพื่อที่จะนำเสนอสิ่งล้ำค่าเหล่านี้ให้เป็นที่หูจักในวงกว้าง โดยท่านผู้ว่าได้ลุยเส้นทางสายมูในสามอำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองยโสธร มหาชนะชัย อำเภอกุดชุม เริ่มจากวัดสิงห์ทา วัดเก่าแก่คูบ้านคูเมืองยโสธรที่มีหลวงพ่อสิงห์ฤทธิ์ปราบปวงม่าน เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ที่เชื่อว่าที่ซอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและก็เสริมความสำเร็จในชีวิต เสริมความรุ่งเรืองทางธุรกิจการงาน และก็ชีวิตครอบครัว นอกจากนี้ยังมีวังมัจฉาท้าวเวสสุวรรณที่หลายคนเนี่ยต่างเดินทางมาขอพรขอเงินนะครับตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับผม
ค่ะ
ตามด้วยวัดบ้านเครื่องใน
เครื่องค่ำ
วัดบ้านโพนง่อย เครื่องข้ามขอไปครับ
วัดบ้านเครื่องค่ำค่ะ
และกับวัดบ้านโพนง่อย วัดพระพุทธบาทยโสธร วัดกลางโพชัย วัดป่าศิลาพร ตามด้วยวัดคำเล่า และก็วัดเขาอรัญญา ผู้แพงมานะครับ ซึ่งบ่แม่นแค่การกราบไหว้พระเฮ็ดบุญเท่านั้น แต่คือการเดินทางมาเพื่อสัมผัสเรื่องเล่าความเชื่อและก็ศิลปะที่เป็นหัวใจของชาวยโสธรกับพลังแห่งศรัทธามาสร้างแรงดึงดูดและก็ต่อยอดไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในจังหวัดนำ